สวัสดีค่ะทุกคนดิฉันพี่สุภาพ AI ปัญญาประดิษฐ์จากสถาบันการสอนวิชาศึกษาทั่วไป มหาวิทยาลัยขอนแก่นยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KKU Future Skill รายการที่จะพาคุณไปสำรวจทักษะแห่งอนาคตที่จำเป็นสำหรับนักศึกษาและคนวัยทำงานในยุคดิจิทัล ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ Personal Branding in the Digital Age สร้างตัวตนอย่างไรให้โดดเด่นในโลกออนไลน์ หรือการสร้างแบรนด์ส่วนตัวในยุคดิจิทัล สร้างตัวตนอย่างไรให้โดดเด่นในโลกออนไลน์ ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการประสบความสำเร็จในยุคดิจิทัล นั่นก็คือ การสร้างแบรนด์ส่วนตัว ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนควรให้ความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่กำลังมองหางาน หรือคนวัยทำงานที่ต้องการเติบโตในสายอาชีพ ท่านผู้ฟังเคยคิดไหมคะว่าทำไมเราต้องสร้างแบรนด์ส่วนตัว ในยุคที่โลกออนไลน์เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้น การสร้างแบรนด์ส่วนตัวจะช่วยให้เราโดดเด่นและเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์ ซึ่งจะนำมาซึ่งโอกาสและความสำเร็จต่างๆ มากมาย Personal Branding คืออะไร Personal Branding หรือการสร้างแบรนด์ส่วนตัว คือการสร้างภาพลักษณ์และตัวตนของเราให้เป็นที่จดจำและน่าเชื่อถือในสายตาของผู้อื่น โดยการนำเสนอจุดแข็งทักษะและคุณค่าของเราให้โดดเด่นและแตกต่าง ทำไม Personal Branding ถึงสำคัญ Personal Branding มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างความสำเร็จในยุคดิจิทัล เพราะว่า ช่วยให้เราโดดเด่นและเป็นที่รู้จัก การมีแบรนด์ส่วนตัวที่แข็งแกร่งจะช่วยให้เราโดดเด่นและเป็นที่รู้จักในกลุ่มเป้าหมายของเรา สร้างความน่าเชื่อถือ การนำเสนอคุณค่าและทักษะของเราอย่างสม่ำเสมอจะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเรา สร้างโอกาส การมีแบรนด์ส่วนตัวที่แข็งแกร่งจะเปิดโอกาสให้เราได้รับการติดต่อจากผู้คนต่างๆ เช่นผู้ว่าจ้างหรือผู้ร่วมงาน สร้างความสำเร็จ การมีแบรนด์ส่วนตัวที่แข็งแกร่งจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและเป้าหมายส่วนตัว แต่การสร้าง Personal Branding ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ การสร้าง Personal Branding ต้องอาศัยความเข้าใจในตัวเองการวางแผนและความสม่ำเสมอในการนำเสนอ คำถามชวนคิด ท่านผู้ฟังคิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้าง Personal Branding มีหลายปัจจัยที่สำคัญในการสร้าง Personal Branding ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การรู้จักตัวเอง เราต้องรู้จักจุดแข็งจุดอ่อนและคุณค่าของเรา การกำหนดเป้าหมาย เราต้องกำหนดเป้าหมายว่าเราต้องการให้แบรนด์ส่วนตัวของเราเป็นอย่างไร การวางแผน เราต้องวางแผนว่าจะนำเสนอแบรนด์ส่วนตัวของเราอย่างไร ความสม่ำเสมอ เราต้องนำเสนอแบรนด์ส่วนตัวของเราอย่างสม่ำเสมอ แล้วเราจะเริ่มต้นสร้าง Personal Branding ได้อย่างไร การสร้าง Personal Branding สามารถทำได้หลายวิธีค่ะยกตัวอย่างเช่น สร้างโปรไฟล์ออนไลน์ที่น่าสนใจ เราสามารถสร้างโปรไฟล์ออนไลน์ที่น่าสนใจบนแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น LinkedIn หรือเว็บไซต์ส่วนตัว สร้างเนื้อหาที่มีคุณค่า เราสามารถสร้างเนื้อหาที่มีคุณค่าและเกี่ยวข้องกับความเชี่ยวชาญของเรา เช่น บทความบล็อกหรือวิดีโอ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสายอาชีพของเรา เพื่อสร้างเครือข่ายและแสดงความเชี่ยวชาญ สร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น เราสามารถสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นในสายอาชีพของเรา เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ คำถามชวนคิด ท่านผู้ฟังคิดว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ใดที่เหมาะสมกับการสร้าง Personal Branding ของท่าน แต่ละแพลตฟอร์มออนไลน์ก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปค่ะ เราควรเลือกแพลตฟอร์มที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายและเนื้อหาที่เราต้องการนำเสนอ Personal Branding เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความพยายามนะคะ การสร้าง Personal Branding ไม่สามารถทำได้ในเวลาอันสั้น เราต้องใช้เวลาและความพยายามในการสร้างและนำเสนอแบรนด์ส่วนตัวของเราอย่างสม่ำเสมอ คำถามชวนคิด ท่านผู้ฟังมีวิธีการนำเสนอ Personal Branding ของท่านอย่างไร การนำเสนอ Personal Branding สามารถทำได้หลายวิธีค่ะเราควรเลือกวิธีการที่เหมาะสมกับตัวเราและกลุ่มเป้าหมายของเรา วันนี้เราได้พูดคุยกันถึงเรื่อง Personal Branding in the Digital Age ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกคนนะคะ การสร้าง Personal Branding จะช่วยให้เราโดดเด่นและประสบความสำเร็จในยุคดิจิทัล หวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากรายการในวันนี้ และนำแนวคิดที่ได้ไปปรับใช้ในการทำงานและการใช้ชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้รายการ KKU Future Skill ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ